เชิญรับฟังข่าวสารภาครัฐและข่าวสารในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูกับ สวทหนองบัวลำภู เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดหนองบัวลำภูเปิดบ้านเปิดเมืองจัดงานเกษตรแฟร์ของดีเมืองลุ่มภู นำของดีเด่นดังจัดแสดงและจำหน่ายเพื่อให้เป็นเวทีที่สื่อสารนโยบาย ถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่ เพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรกรรมให้ก้าวทัน และแข่งขันได้ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์ณมานิตากลับบ้านเกาะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิธีเปิดงานเกษตรแฟร์ของดีเมืองลุ่มภู จังหวัดหนองบัวลำภู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีกลางสนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภูโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเวทีแห่งการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษาและเกษตรกร เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่ ให้เข้าถึงมือเกษตรกรผู้เป็นนักสู้แนวหน้า แห่งความมั่นคงทางอาหาร และเพื่อส่งเสริมการตลาดอย่างตรงไปตรงมา เพิ่มรายได้ ลดต้นทุน และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับเกษตรกรในระดับชุมชนภายในงานมีกิจกรรมขับเคลื่อนด้านการเกษตรและสหกรณ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกรระดับฐานราก ภายใต้นโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ การเสวนาวิชาการกระเจียวอุสาจากไม้ป่าสู่พืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้ชุมชน กิจกรรมสาธิตการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า การประกวดผลผลิตทางการเกษตร กระเจียวอุสา เห็ดพาโล กิจกรรมจัดแสดงสินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าดีสินค้าเด่นเมืองลุ่มภู โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้